ตอนนี้เวลาตี 5ยังไม่สว่างนะครับ นัดกันตี 5ที่ฝั่งถนนฝั่งนู้นนะครับตรงไฟ เยอะๆตอนนี้ตี 4:59แล้วครับถือว่าออกมาก่อนเวลา1 นาที ขึ้นหรือลงครับ ตอนนี้เต็มรถแล้วครับ โอ้หมดแล้วนั่งรถมากี่ชั่วโมงพี่
โอ้ยจำไม่ได้เลยหลับจ้าตื่นขึ้นมาเอาถึงแล้ว
ดีนะพกอุปกรณ์มาเกือบบูด
ว้ายตายแล้ว ดำนาเนาะ จบดำนา
ผู้ใดบ่มีเกือบบูดแน่ล่ะไอ้เบิร์ดเจ้าเกือบบูดมาอยู่บ่ โอ้แสดงว่า เตรียมพร้อมดี คืออะไรนี่บ่แม่นสวนนี่บ่หรือกลับ
ไป
บางอย่างนี่แม่นยังพี่ซ้อมลงรถซื่อๆบ่
เพิ่นบอกว่าไปเบิ่งสวนเนี่ยฉันเฮ็ดเสร็จแล้วมันสิเป็นจังซี่เด้อเราว่าไปอีกสวนนึงเพิ่นว่าน่ะ
หัวหน้าเบิร์ดนำทีม มีเบิร์ดผู้เดียวผมก็สำบายใจแล้วไปใช้ก็ได้
เรากำลังสบายจงปรบมือพัน
เฮ้ย
예, 그래서 저 나서 아무나 주면 안 돼. 야, 우리 나서 싹 가져가면 나중에 어떻게 하려고 그래.
โอ้ยเสียงดังเลยหัวใจผมสิไหว จังซี่นะแม่เขาจังว่าบ่ทันเฮ็ดมันบ่เนี่ยหกๆจังซี่ ตัดอันนี้ออกแล้วก็เลือพายางให้เบิ่งหัวหัวใหญ่อู้เดี๋ยวหัวมันน่ะ ยังจะมีรถมาไถอีกปะเอาใส่ถุงส่งไว้เนี่ยใส่ถุงส่งไว้ ไม่มี ไม่ยอม หัวกลับหัวกลับ เอาเดี๋ยวเวลาเขาเที่ยงแล้วเบิ่งสีหน้าแต่ละคน
กินข้าวแซ่บ แกงหน่อไม้พี่ยังแซ่บเลย
มาส่งสามให้พี่เอง
โอ้แกงละไหม
หัวหน้าผู้ชายคนนั้นบอกว่า ไปกันที่อย่างนะ
พี่เอ็มมากินข้าวอีก
พวกเรามาแดดไม่ออก
ก็เขามารับเวลาปกติแหละเหมือนเวลาทำอะไรไว้แหละ
ดีแท้ว่ะ
6 โมงกว่า6:10 6:20
อะไรอ่ะ
กินเขาแล้ว ลงจากงานต่อเลยบ่เขาลงหอดกับพ่อไป ข้าจุโลอยู่ลำคออยู่ คนงาม เอาแบกแม่คนละมุมพอดีตัวนี้พี่เบิร์ด พี่นั่นแหละจังหวะนี้
เฮ้ย
ไม่มีผู้ใดมองเขาเจ้าอีกแล้ว
เหนื่อยไหมคนดี เหนื่อยชิบหาย
สามปักสุดท้ายโอ้เราปิดฉากผู้เดียวเลยตอนนี้ โอ้ตายตายตาย เป็นไงเป็นไง มื่นตีสี่แล้ว
พอแล้วครับพอแล้ว
ตื่นตีสี่เตรียมตัวมาตีห้าพอดี
ได้ประสบการณ์แล้วพอแล้ว
มาเห็ดแค่ให้หูเตือนบ่ว่า มันเป็นจังได
ครับ
เกาหลีกันได้มาแล้วต้องเอาทุกอย่างอีหลีกันบ่นี่
เนียน
ยังอีหยังว่าท่านได้เคยไปเฮ็ดเนาะดำหน้าเกาหลีก็ไปมาแล้วเด้
ไปมาแล้วสตอแล้ว
แต่ตัวลูกแพร
ทำจาทำมาแล้ว
โอ้เกือบทุกอย่างละ
แอร์ทำแล้วทำจาแล้วโคคุมาทำแล้วตัดยอดผมก็ไปทำนะเนี่ยตัดยอดมาแล้วก็ไปจิ้ม
เมื่อย
ครบแล้วเนี่ยสูตรเนี่ย
พ่อกูยางอะไรไปครับ ล่างกันสองคนนี่แหละปืนเขาเจ้าอยู่ไกลพวก เขาสิเฮ็ดอีกสวนหนึ่งบ่เฮ็ดแล้วบ่ไหวแล้วเมื่อยแค่นี้แหละ มาก็สวยกลับก็สวยก็มู่ เขาขึ้นรถมาละ มูเจ้าผ้าเทียงที่คือถิ่มน้องถิ่มนุ่งไว้บ่อยผมขึ้นรถนำมาเลย
ขึ้นมานี่ล่ะ
ฮะเอาดึงผมขึ้นได้เหรอ
มาเนี่ยมาขึ้นมา
โอ้ ควางหน่อยโพด แล้วจ่ายเงินบ่
เดี๋ยวไปให้พี่เมย์เป็นคนแจก
ได้เท่าไหร่
บ่รู้
ตอนนี้ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะ เมื่อยแอเรียมือนี่ โอ้ ตอนนี้กำลัง พากันแจกจ่ายเงินกันอยู่ จ่ายเงินก่อนกลับบ้าน
พอแล้ว
ค่าเมื่อยมือนี่
มาข้างหน้าไม่เป็นไรหรอก
120,000
ไม่
โอ้ ป๊อดสุดท้ายก็ถึงจักเทื่อ ออกตี 5
ตอนนี้สักโมง
ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับได้มันมากินนิดๆหน่อยๆ ป้าไปย่างหมาดบ่ สภาพผมบ่กล้าย่างหมาดแต่สภาพผมนะ เบิ่งแต่ละคนนู่น มุนปุย
กันเนอะ
พี่ยังไม่เข็ดกับมันอีกนะ
แต่มันบ่ปวดขาปวดยัง
ยังวันนี้แกยังหรอกยัง
ยัง
แอน
ดีอะพี่เอมื้อนี้เราเก่งกว่าหมู่เลยลงกับลงงานก่อนหมู่เลยพี่
เบิดมือ
เอาหน้าแล้วเนาะ บ่ได้พี่เอนี่หมดทีมเฮาดูบ่ดีเลยเด้
ไม่ปวดแอนนั่งทำสตอทั้งวันก็ไม่ปวด
โอ้จวดขนาดเนาะ
เอานาขนาดเลย
กินข้าวบ่กินฮอดน้ำเนาะ คนเอียงแล้วมาขยันแห้งเนี่ย
ยานบ่ได้นา
แต่แอนจะปวดเอวเนาะ แอนจะปวดเอวขาแอนบ่ปวดแท้โอ้ยแอนก็บ่ปวดโอ้ยแอนนั่งที่ตะกอน
มาเป็นคนที่ดี
แอนนั่งเนี่ย
นั่งโค้งขุดมันกับน้อง
ไปกินห้องใครอ่ะ
ซื้ออะไรครับเมื่อกี้ผมเห็นนะ
เอาไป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 
โอ้อยากแก้เมื่อย
เก็บเก็บอย่าลืม
ป้าดแก่งเขาแก่งไงเถอะ
3 นาฬิกา
โอ้ย
เอาไปแจกญาติไหมแก๊ป
ฮะ
สอบนั้นน่ะ
ไม่เดี๋ยวผมจะซื้อไว้แค่ทำกินกับข้าวพอแล้ว เดี๋ยวผมทักหา
อ๋อ
มันนี่บ้านมีเมนูอยู่
เหรอ ที่เอาไปคืนเจ้าของเขาให้เขาเอาไปปล่อยที่อาราไบของเขา
ให้เขาไปขายเอาเงินครับ
ก็ไม่มีเวลาเอาไปขายให้คนเรากินกันเยอะแล้ว
ไปเด้อพ่อกันนะห้านเด้อมันแรงเด้อ
นะคะ
เขาไปไหนกันนะ
ครับ
ไปไหนกันนะ
มีแต่ห้องผู้เดียวตัวงานกลับทางนี่